เวลานี้เนี่ยนะผมบอกได้ว่า ผมไม่เชื่อกูรูคนไหนเลย เวลานี้เนี่ย key factor ในโลกนี้เยอะมาก
เพราะกลุ่มที่ปี 40 เคยรวย วันนี้ก็ไม่รวย ดังนั้นเนี่ยปัญหาของเศรษฐกิจประเทศไทยวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าโทษรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้
ไทยนี่มีโอกาสที่จะได้เงินเนี่ยนะจากนักท่องเที่ยวนี่เยอะ แต่ว่าต้องปรับปรุงท่านพูดถึง คาสิโน นะฮะผมก็เห็นด้วย
คุณโยธินทราบไหมครับว่า
อืม
นักการเมืองพรรคการเมืองมักจะเอาเกษตรกรมาเป็นตัวประกัน จะออกมาตรการจะออกอะไรต่างๆเพื่อช่วยชาวนาเพื่อช่วยเกษตรกร
เขาต้องการฐานเสียงเนี่ยฮะ
คือคะแนนนิยมก็ได้คะแนนเสียงก็ได้แต่ได้เงินเข้ากระเป๋าเพราะเงินจริงๆไปถึงเกษตรกรเท่าไหร่ไม่มีใครรู้
อืม ครับ
ทั้งหมดนี้พบกันได้ใน CEO Talk ทาง Money Channel ทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งที่นี่ที่เดียว